ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำตัว Adapter นะครับ Auto Focus นะครับสำหรับที่จะใช้เลนส์ EF นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ของกล้อง DSLR Full Frame นะหรือว่าเป็นของกล้องใหญ่ เพื่อจะเอามาใส่กับกล้อง Full Frame ของ Canon นะครับ ที่เป็นของ Mirrorless นะครับ Full Frame Mirrorless หรือ EOS R นะครับ ซึ่งกล้อง EOS R ปัจจุบันนะครับได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะว่าเป็นกล้อง Full Frame น้ำหนักเบานะครับ แต่เลนส์ของ EOS R โดยตรงก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูง แต่โดยส่วนมากแล้วโดยทั่วๆไปนะครับ คนที่เล่นกล้อง Canon อยู่แล้ว ส่วนมากก็จะมีเลนส์ Full Frame ของ DSLR ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงทาง Viltrox นะครับ จึงได้ผลิตตัว Adapter Auto Focus นะครับ สามารถเอาเลนส์ EF นะครับ มาใช้กับกล้อง EOS R ที่เป็น Full Frame Mirrorless ได้นะครับทำให้ประหยัดงบในการซื้อเลนส์แล้วก็สะดวกสบายนะครับเพราะว่าสามารถใช้ Adapter ตัวเดียวแล้วก็ใช้เลนส์ EF ทั้งหมดได้เลยนะครับ ตัว Adapter นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบห้า กรัมนะครับ ถือว่าไม่หนักมากนะครับ มาตรฐาน ตัว Adapter นะครับ เป็นโลหะนะครับ มีความแข็งแรงทนทานในการใช้งานนะครับ ตัว Adapter นะครับ ด้านหลังจะเป็น mechanic นะครับ ที่ไปจ้ำกับตัว body EOS R ด้านหน้าก็ใส่เลนส์ EF นะครับด้านล่างก็จะมีสำหรับต่อกับตัวขาตั้งกล้อง ตัว Adapter จะเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ ซึ่งจะไม่มีการรับน้ำหนักที่ body ของกล้อง เพราะว่า body ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ก็จะมารับน้ำหนักที่ตัว Adapter นี้แทนแล้วก็แล้วก็เลนส์ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ body ฝั่งหนึ่ง ซึ่งท่านใดที่มีกล้อง EOS R แต่ว่ามีเลนส์ EF เยอะนะครับ ต้องการที่จะเอาเลนส์ EF ของกล้อง DSLR ใหญ่มาใช้กับกล้อง Mirrorless Full Frame EOS R แนะนำเป็น Adapter ของเนี่ยครับ Viltrox นะครับ ซึ่งราคาไม่เกิน สองพัน นะครับ ถือว่าประหยัดคุ้มค่าในการใช้งานมากๆนะครับ